เป็นของลุงพลแห่งบ้านกกอกหน่อย
เออยังไงแล้วตอนนี้เห็นบอกว่าอ่วมอยู่เหมือนกัน
นะ ลุงพลและวังพญานาคนะฮะคือคดีน้องชมพู่เนี่ย
ค่ะ คุณยิ้มอะไรก่อน
ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหากับใครจะบอกว่าอย่างนี้แต่ลุงพลเนี่ยเขาโดนไปหลายข้อหา
อ๋อ ค่ะ
หลายข้อหาคือเรื่องของทำร้ายนักข่าว
อืม
นะครอบครองไม้ห่วงห้าม
ใช่ค่ะ
นะบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนอันนี้ล่าสุดนะฮะ
เออ
วังพญานาคเนี่ยทีมข่าวไทยรัฐทีวีเรามีภาพมุมสูงอยู่ตรงเนี้ย
โอ้โห
เขาเรียกว่าวังพญานาคก็เอาตามปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ปทสที่เข้าไปวันนั้นด้วยนะฮะ
ค่ะ
ตรงนี้เจ้าหน้าที่ปักป้ายไว้แล้วนะครับเป็นพื้นที่ที่ห้ามเข้าไปนะฮะเป็นพื้นที่อยู่ในคดีแล้วนะครับแต่วันนี้มันมีเรื่องเพิ่มเติมนะฮะเอาเดี๋ยวตัดภาพนะครับไปดูที่ กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมบกปทส วันนี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ที่เป็นคนไปร้องปทสไว้นี่แหละเรื่องการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนไปสร้างพญานาคของนายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพลลุงเขยน้องชมพู่
ค่ะ วันนี้มาอีก
วันนี้ไปอีกไปร้องข้อหาร่วมกันฟอกเงินเลยนะฮะ
โอ้นี่ข้อหาใหญ่นะ
ขอให้อายัดบัญชีทุกอย่างของนายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพล แล้วก็ผู้ที่ร่วมขบวนการเอาไว้นะฮะนี่ครับท่านผู้ชมครับไปร้องทุกข์กล่าวโทษให้ตำรวจปทสดำเนินคดีกับการฟอกเงินกับนายชัยพลวิภานะฮะกรณีบุกรุกป่าสงวนก่อสร้างวังพญานาค ให้อายัดบัญชีของนายชัยพล เนื่องจากถือว่ามีความผิดเกี่ยวกับเรื่องของพระราชบัญญัติป่าสงวนถือเป็นหนึ่งในมูลฐานของการฟอกเงิน นายอัจฉริยะบอกว่าตัวเขามีข้อมูลเส้นทางทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับการโยกย้ายถ่ายเทเงินในอีกหลายบัญชีของนายชัยพล เป็นบัญชีที่ผิดปกติในการทำธุรกรรมทางการเงิน โดยเป็นเส้นทางบัญชีจากจังหวัดมุกดาหารไปจังหวัดสกลนคร
ค่ะ
นี่นะฮะ นายอัจฉริยะบอกว่าขอให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีกับพระพล แห่งวัดดานพระอินทร์ด้วยพระพลที่ลุงพลเขาเรียกพระอาจารย์พลเนี่ย
วันนี้แจ้งความพระเลยเหรอคะ
เป็นชื่อเหมือนกันเป็นพระที่ลุงพลเขาเคารพนับถือ
อ๋อ
เรื่องของนายพลเนี่ยคือ อ่า มันเป็นมูลฐานความผิดนะครับเนื่องจากว่าป่าพรบป่าสงวนเนี่ย สองห้าศูนย์เจ็ดเนี่ย เป็นความผิดมูลฐานความผิดฐานฟอกเงิน นะครับแล้วก็ได้มีการ รับเงินบริจาคมา ดังนั้นเนี่ย ถ้าเขามีความผิด ในฐานความผิดของพรบป่าสงวนเนี่ยนะครับก็จะผิด มีความผิดฐานฟอกเงินด้วยนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าเงินของใครโอนมาบ้าง ดังนั้นสิ่งที่เราร้องวันนี้คือขอให้อายัดบัญชีนายชัยพลวิภาเนี่ย นะครับทั้งหมดไว้ตรวจสอบ ว่ามีเงินของนายทุนเนี่ยนะครับ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับการ สร้างพุทธพาณิชย์หรือไม่นะครับ
ยอดเงินพี่พอทราบไหมว่าบัญชีของเขานี่มียอดอยู่ประมาณสักเท่าไหร่
คือตอนนี้เรายังไม่รู้แน่ชัดแต่ว่ามีเงินสดเนี่ยที่รับจากมือนะครับแฟนคลับที่มามอบเนี่ยให้ก็หลายล้านอยู่แล้วก็มีบัญชีล้านสาม แล้วก็มีบัญชีแปดแสนกว่านะครับ แล้วมีบัญชีธกส ของเมียเขาอีกอะไรเงี้ยที่เขา ปกปิดพี่น้องประชาชนอยู่นะครับการสร้างพญานาคเนี่ยเขาบอกใช้ใช้งบประมาณหกแสนถมดินสองแสนห้าถูกไหมครับ แล้วเมื่อวานนี้ก็บอกว่าตัวเลขอยู่ประมาณล้านหก ซึ่งมันเกินจากวงเงินที่มี แล้วเอาเงินที่ไหนมาซื้อรถ ใช่ไหมครับแล้วบ้านนั่นน่ะจริงไหมที่ว่ามีคนบอกว่ามาทำให้ฟรีอะไรเงี้ยมัน มันดูมันแปลกๆพระพลเนี่ยก็คือเป็นผู้สนับสนุนในการจัดหาช่างนะครับ มาสร้างพญานาคนะครับแล้วก็มาอยู่ใน ตอนที่มีการ บอกได้เลยว่าแกยอมรับว่าแกเป็นคนที่มาควบคุมการก่อสร้างแล้วก็จัดหาช่างมาให้นายชัยพลวิภากับพวกอันนี้ก็ถือว่าเป็นการร่วมกันนะครับในการ บุกรุกป่าสงวน
คือตามข้อมูลของนายอัจฉริยะเนี่ยนายอัจฉริยะ มองว่าตัวลุงพลเองไม่สามารถทำได้คนเดียวหรอก
อืม
ในการสร้างพญานาคสร้างศาลาที่เป็นศาลเจ้าแม่ตะเคียนเจ้าแม่โสระพี
ค่ะ
มี
ก็ต้องเข้า
อะไรต่างๆนานาเยอะแยะในพื้นที่บ้านของนายชัยพลไปหมดเนี่ย
เข้ามาเป็นรับเงินแทน ก็เห็นได้ชัดหลายบัญชีมีการ
มองว่าต้องมีคนอยู่เบื้องหลัง
ใช้บัญชีของ
อืม
มีคนเข้ามากำกับ
เราปี
ช่วยเหลือสนับสนุน
มีคนเข้ามากำกับมาสั่งการให้นายชัยพลวิภาต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อให้สุดท้ายปลายทางเนี่ยลักษณะจะทำให้พื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นเหมือนกับพื้นที่พุทธพาณิชย์
อุ้ย
ประมาณอย่างนี้อันนี้นายชัยยะบอกนะ
ค่ะ
อ่าแล้วเขามองว่าตัวของนายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพลเนี่ยต้องมีเงินเนี่ยยักย้ายถ่ายเทถ่ายโอนต่างๆนานาเนี่ย ประมาณไม่ต่ำกว่าสิบล้าน
อืม
อะไรประมาณอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบแล้วก็สอบสวนขยายผลกันต่อไปก็แล้วกัน
ค่ะ ทีนี้แน่นอนเราต้องไปคุยกับพระอาจารย์พลหน่อยแล้วล่ะค่ะเป็นเรื่องที่ฟ้องว่าอาตมาอยู่เบื้องหลังการฟอกเงิน และไปร่วมกับลุงพลบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติ พระอาจารย์พลบอกโอ้โหเซโนเลย อาตมาไม่เกี่ยวข้อง ไม่ได้อยู่เบื้องหลัง ไม่ได้สั่งการ ไม่ได้อยู่เบื้องหลังเรื่องเงินบริจาคอะไรใดๆทั้งสิ้น ทุกครั้งที่คุยกับลุงพลเนี่ยอาตมาไม่เคยเห็นหรือสัมผัสเงินแม้แต่บาทเดียวซะด้วยซ้ำ และพระอาจารย์พลบอกแบบนี้นะคะ
ครับ
ลุงพลแกเป็นคนดื้อรั้นไม่ฟังใคร
อืม
อย่างเรื่องการสร้างศาลาวัดภูหลวงที่เกิดปัญหาเนี่ยอาตมาแนะนำแล้วนะ ว่าให้เบิกเงินจากบัญชีที่เปิดรับบริจาค แล้วก็เอาไปถวายประธานที่พักสงฆ์วัดภูหลวง ลุงพลก็ไม่ทำตามที่อาตมาแนะนำ เท่านั้นไม่พอยังไปเปิดบัญชีรับบริจาคเงินสร้างพญานาคอีก แล้วทีนี้ข้อมูลตรงนี้น่าสนใจมากพระอาจารย์พลบอกไว้ค่ะ
ครับ
ก็เพราะว่ามันมียูทูบเบอร์บางคนน่ะรับโอนเงินจาก เอฟ ซี หรือว่าแฟนคลับของลุงพลแล้วไม่ยอมมอบเงินให้
อุ้ย
หรือบางคนมีการหักเงินบางส่วนเอาไว้
เออ
ลุงพลก็เลยมีเงินไม่พอต้องเปิดบัญชีรับบริจาคตัดปัญหา
อือหือ
อุ้ยพระอาจารย์พลพูดแบบนี้เลยนะ และพระอาจารย์พลยังบอกด้วยนะว่าอาตมาไม่เห็นด้วยเลยนะแนะนำให้ปิดบัญชีไปแล้วจนกระทั่งหมอปลากับภรรยาเนี่ยต้องพาลุงพลไปอายัดบัญชีไว้ก่อนแล้วแบบนี้อาตมาขอถามหน่อยสิว่าอาตมาจะไปเข้าข่ายร่วมฟอกเงินได้ยังไงเหรอ
ลุงก็เห็น คนแต่ละคนเนี่ยที่เป็น เอฟ ซี เนี่ยโอนเงินเข้ามา
เอ๊ะเสียงเข้าเลย
ผ่านทางยูทูบเบอร์ ซึ่งพอผ่านทางยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์บางคนก็เอาเงินให้ลุง
อัดเสียงอยู่
บางคนก็ไม่ได้เอาให้ ทำให้ เอฟ ซี เนี่ยโทรมาถามลุงว่าได้รับเงินแล้วหรือยัง นะพอโทรมาถามว่าได้รับเงินแล้วหรือยังลุงก็ ต้องได้ถามหาแล้วค่ะเนี่ยแสดงว่ามันมียูทูบเบอร์บางคนที่ยัง กักเงินไว้อยู่ นะมันอาจจะไม่ใช่เงินจำนวนมาก
ไม่ได้มอบให้ทั้งหมด
ใช่
อาจจะยังไม่ได้ให้เลย
ใช่อะไรประมาณนั้นมันเลยทำให้ลุงเนี่ยเป็นห่วงเงินของ เอฟ ซี จึงทำให้ลุงไปเปิดรับบริจาคช่วงนั้นอาจารย์ยัง ยังบอกลุงเลยว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดรับบริจาคนะอะไรยังไงก็ให้ให้รอ ให้รอ ดูให้ดีเพราะว่าเราเปิดไปแล้วบัญชีนึงก็คือบัญชีวัดภูหลวง
อันนี้คือชี้แจงประเด็นเรื่องของร่วมกันฟอกเงินแล้วก็บุกรุกพื้นที่ป่าสงวน
คือทั้งสองบัญชีเนี่ยถ้าบัญชีที่ลุงพลเปิดเพื่อรับบริจาคสร้างศาลาของสำนักสงฆ์ภูหลวงเนี่ย
ค่ะ
ได้แปดแสนกว่า
ใช่ค่ะ
ส่วนบัญชีเนี่ยฮะสร้างพญานาคตรงเนี้ย ได้เป็นล้านสาม
อืม
นะซึ่งตรงเนี้ย ลุงพลเขาบอกว่าใช้ไปสักหกแสนกว่า
แล้วบัญชีตอนนี้ถูกอายัดแล้ว
เพราะว่าเป็นคดีแล้วเจ้าหน้าที่เลยอายัดบัญชีไว้แล้ว
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับกรณีที่ป่าไม้ ได้แจ้งข้อหาดำเนินคดีสามข้อหานะฮะบุกรุกป่าสงวนแผ้วถางครอบครองพื้นที่ป่าสงวนโดยผิดกฎหมายกับนายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพลที่ไปสร้างพญานาคตรงนี้เนี่ยตอนนี้ก็เอาป้ายไปปักแล้วนะฮะเป็นพื้นที่ห่วงห้ามไปแล้วนะครับแล้วก็อายัดบัญชีสร้างวังพญานาคของลุงพลไปแล้ว เรื่องคดีตรงนี้นะครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี ไปถามนายพรพิรมอุระแสงผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้มุกดาหาร เกี่ยวกับประเด็นข้อสงสัยว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปกับรูปปั้นพญานาคนี้
เอานั่นน่ะสิ
อ่าบางคนบอกอะทุบเลยบางคนบอกโอ้โหทุบก็เสียดาย
หลายคนบอกว่าจริงๆมันก็ดูสวยอยู่นะ
แต่พอนึกถึงผู้ก่อสร้างขึ้นมาก็อยากจะกราบไหว้หรือไม่ไหว้อะไรอย่างมันก็แล้วแต่มุมมองแต่ละคนอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ ข้อร้องเรียนเรื่องที่ดินลุงพลอีกล่ะเออจะกระทบกับชาวบ้านกกอกหมู่บ้านใกล้เคียงไหมวันนั้นลุงพลไปโรงพักบอกอ่ะถ้าผมผิดชาวบ้านก็ผิด
ค่ะ นะ
ก็พื้นที่ป่าสงวนทั้งหมดอ่ะ
ก็จริงก็
ใช่ไหมฮะแต่ว่าในมุมของการให้พื้นที่ใช้เขาบอกเขาใช้เพื่ออยู่อาศัยและทำเกษตรกรรมอันนี้ขออนุญาต
คือมันเป็นประเด็นเรื่องที่ว่าใช้พื้นที่ผิดประเภท
อ่าแต่นี่คุณมาสร้างอะไรแบบนี้มาถมที่เนี่ยใช่ไหมฮะ
อ่า
เรื่องทั้งหมดเนี่ยนะครับเอาเป็นว่ามันอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนนะบ้านกกอกอ่ะนะฮะตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนายพรพิรม ผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้มุกดาหารบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับโดยเอาภาพถ่ายดาวเทียมบริเวณที่ดินของลุงพลมาให้ทีมข่าวของเราดูนะฮะ ที่คุณวิมลวรรณธรรมภักดีไปคุยด้วย พร้อมกับบอกว่าปัจจุบันการใช้พื้นที่ต่างๆของชาวบ้านกกอก นี่ฮะ ภาพถ่ายทางดาวเทียมท่านบอกว่าไม่สามารถโกหกได้
ค่ะ
คือหลักฐานเนี่ยมันชัดเจนได้จากภาพถ่ายทางดาวเทียมหลักฐานชัดเจนว่าพื้นที่ของลุงพลที่สร้างวังพญานาคเนี่ยมีการรุกป่าเพิ่มเติมจากที่แจ้งไว้กับกรมป่าไม้ที่มีการสำรวจเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะฮะตรงเนี้ยดูได้หมด ตอนที่แจ้งเมื่อปีห้าแปดอนุญาตให้ใช้ที่อยู่อาศัยทำกินใครมีเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วไปเพิ่มไปงอกไปทำลายไปบุกรุกอะไรยังไงเนี่ยมันดูได้หมดเพราะฉะนั้นชาวบ้านทุกคนไม่ต้องกังวล
ค่ะ
หากใครไม่ได้ทำผิดเงื่อนไขที่ให้ถือครองที่ดินเพื่อทำกินและอยู่อาศัยเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าคุณจะจะผิดถูกดำเนินคดี ส่วนที่ดินของลุงพลจากการตรวจสอบตามเอกสารถือครองเพื่อทำกินและที่อยู่อาศัยในเขตป่าสงวนหรือทปสี่ พบว่าเป็นชื่อของนายประดิษฐ์เชื้อคมตายังไม่มีการเปลี่ยนมือไม่มีการเปลี่ยนชื่อนะฮะซึ่งผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้มุกดาหารบอกว่ามันขัดแย้งกับที่ลุงพลอ้างว่าซื้อมาในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแต่ภายหลังบอกว่า ได้รับมอบที่จากครูประดิษฐ์ด้วยความเมตตา แต่ยืนยันว่าที่ดินดังกล่าวไม่สามารถเปลี่ยนผู้ถือครองได้ ถ้าจะเปลี่ยนได้คือผู้ถือครองเขาต้องให้แก่ทายาทโดยธรรมเท่านั้น พื้นที่สร้างรูปปั้นพญานาคหากยึดตามภาพถ่ายดาวเทียมและข้อมูลจากการสำรวจเมื่อปีห้าแปดพบว่าพื้นที่นี้เกิดขึ้นมาภายหลังการสำรวจจึงเข้าข่ายรุกป่าสงวนอย่างชัดเจนเพราะคำว่าป่าสงวนไม่ใช่เพียงการตัดต้นไม้แผ้วถาง แต่ยังหมายถึงการถมที่เพื่อใช้ประโยชน์ด้วยนี่นะฮะเจ้าหน้าที่ชี้แจงกับเราแบบชัดเจนเลยนะครับ หลังจากที่ป่าไม้นำป้ายปักยึดทรัพย์ไปปัก เพื่อประกาศให้ผู้ครอบครองอยู่อาศัยได้ทราบว่าพื้นที่ดังกล่าวถูกยึดห้ามเข้าไปก่อสร้างไปยุ่งเกี่ยวเพิ่มเติมขั้นตอนนี้หากลุงพลมีหลักฐานเอกสารการถือครองนะครับ สามารถไปโต้แย้งสิทธิ์ได้ เพราะในทางกฎหมายตอนนี้ถือว่ายังเป็นเพียงการกล่าวหาการแช่งข้อกล่าวหากับผู้ต้องหาสุดท้ายเนี่ยมันต้องไปจบที่ศาลว่าจะมีคำสั่งอย่างไรศาลจะให้รื้อถอนหรือมีคำสั่งเป็นอย่างอื่นเจ้าหน้าที่ป่าไม้เองก็ต้องปฏิบัติตามนั้น ผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้มุกดาหารบอกกับเรานะครับโดยย้ำว่าการเข้าตรวจสอบพื้นที่สร้างพญานาคของลุงพลไม่ใช่การกลั่นแกล้งไม่ใช่การเลือกปฏิบัติเพราะหน่วยงานป่าไม้ ไม่เคยรู้จักกับลุงพลเป็นการส่วนตัว
ค่ะ
นะแต่เรื่องนี้มีคนมาร้องเรียนแล้วก็ส่งเอกสารหลักฐานอย่างละเอียดมาให้เมื่อป่าไม้ทำการตรวจสอบพิกัด จี พี เอส พบความผิดชัดเจนหากไม่ดำเนินคดีก็จะมีความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ในเมื่อเป็นคดีแล้วถามว่า คือถ้าไม่มีตัวเนี่ยถ้าผมจับไม่มีตัวเขาก็ต้องโต้แย้งสิทธิ์ภายในสิบห้าวันแต่ทีนี้ถ้าไม่มีตัวเขาก็โต้แย้งสิทธิ์ตามตามข้อกฎหมายครับได้คือจนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาครับ
ได้ทันที โอกาสที่จะยังเป็นลานพญานาคก็อาจจะเป็นได้ หรือโอกาสที่อาจจะถูกลุกทือลุกทิ้งถือรื้อทิ้งเลยเนี่ยก็เป็นได้เหมือนกันอยู่ที่คำสั่งของศาล
ใช่ครับ ทาง หน่วยงานป่าไม้ไม่เคยรู้จักกับลุงพลมาก่อนครับ
ค่ะ
ไม่เคยรู้จักไม่เคยมีความมักคุ้นกันส่วนตัว
อืม
ถามว่าจะไปรังแก ท่านทำไมผมไม่ได้เคยคิดรังแกใครนะ
อืม
ยึดหลักข้อกฎหมายแต่ในประเด็นกรณีของลุงพล มันมีคนร้องเรียนที่เขาส่งเอกสารหลักฐานให้ผมครบชุดทั้งหมดเลยครับผมไม่ต้องหาเลยครับแทบไม่ต้องหาไม่ต้องค้นหาข้อมูลเลยครับ
ไม่ต้อง ไม่ต้องค้นหาข้อมูลอะไรเลย อืม
แค่ผม ตรวจสอบว่ามีการสำรวจถือครองมีการทำกินอยู่ในเขตป่าสงวนหรือเปล่า แค่นี้มันก็เพียงพอกับการดำเนินคดีได้แล้วครับ
อืม ยืนยันว่าไม่ได้
ครับและ
อ่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุ
ครับ ครับไม่ได้ ใช่ครับ
ท่านผู้ชมครับถ้าดูคดีที่นายชัยพลวิภาตกเป็นผู้ต้องหาถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีขณะนี้นะครับ
ค่ะ
มีอยู่สามคดีนะฮะสามคดีนี้รวมเจ็ดข้อหานะครับ ก็มีคดีเกี่ยวกับการครอบครองไม้ห่วงห้ามไม้มะค่าแต้นี่อันนี้คือหนึ่งข้อหา
ค่ะ
คดีทำร้ายร่างกายนักข่าวน้องฟ้าช่องอมรินทร์เนี่ย คดีนี้เขาแจ้งไว้สามข้อหา
ใช่ค่ะ
นะนอกจากทำร้ายร่างกายก็มีพวกลักทรัพย์นะ
ทรัพย์ลักทรัพย์ อืม
ไหมอะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็มีคดีล่าสุดก็คือการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนนะฮะในการสร้างรูปปั้นพญานาคเนี่ยตรงนี้นะฮะนี่เป็นแยกเป็นอีกสามข้อหา
ใช่ค่ะ
บุกรุกแผ้วถางอะไรพวกนี้นะครับล่าสุดนายอัจฉริยะไปร้องทุกข์กล่าวโทษกับปทส ในข้อหาฟอกเงินกับนายชัยพลวิภากับพวกรวมอีกหนึ่งเรื่อง
ค่ะ
แต่ตรงนี้เรื่องฟอกเงินต้องดูว่าเจ้าหน้าที่จะไปตรวจสอบหลักฐานและแจ้งข้อหาหรือไม่อย่างไรด้วยตรงนี้นะฮะเดี๋ยวต้องรอดูเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ อืม ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าศึกหนักจริงๆนะคะสำหรับลุงพล
อ่า ครับ